อุบัติเหตุบนถนนพระราม 2 เกิดขึ้นบ่อยครั้ง เฉลี่ย 180 ครั้งต่อปี เพราะเป็นเส้นทางหลักมุ่งสู่ภาคใต้ แต่อุตสาหกรรมทะเลไทยในเขตมหาชัย จังหวัดสมุทรสาคร ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เกิดอุบัติเหตุทางถนน จากน้ำเมือกปลาระหว่างการขนส่ง
ทีนี้มันมีลงปลาเยอะใช่ไหมเวลา มันวิ่งเนี่ยน้ำมันก็ไหลอย่างเงี้ย แล้วรถเวลาฝนตก มันก็เกิดอุบัติเหตุบ่อย
เยอะมากเลยบ่อยครั้งเลยเพราะฝนตกทิ้งตกใหม่ๆนี่ลงก็ประจำเลย
ท่อยางที่ต่อมาจากใต้ท้องรถนะคะ ใช้ปล่อยน้ำระหว่างการขนส่งบรรทุกปลาค่ะ และในนี้จะมีน้ำเมือกปลาปะปนอยู่ด้วย จึงเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ถนนลื่นและเกิดอุบัติเหตุได้ค่ะ ผู้ประกอบการระบุว่า น้ำที่ถูกปล่อยจากรถขนส่งอาหารทะเลเป็นระยะ ก็เพื่อระบายน้ำแข็งที่ละลายออก เป็นการป้องกันอาหารเน่าเสีย ส่งผลให้ความฝืดของถนนลดลงทำให้ล้อยางไม่เกาะผิวถนน การเบรกในระยะกระชั้นชิดจึงเป็นเรื่องอันตราย เจ้าของแพปลารายนี้ยืนยันว่า เขาได้ควบคุมรถขนส่งตามข้อบังคับของเจ้าหน้าที่ แต่พนักงานขับรถบางรายอาจรู้เท่าไม่ถึงการ ปล่อยน้ำเมือกปลา หรืออาจเกิดจากการปิดวาล์วน้ำทิ้งไม่สนิท
รถตู้10 ล้อทุกคัน ให้ความร่วมมือจะไม่ปล่อยน้ำป่า แต่รถเล็กที่บรรทุก สินค้าโดยมีผ้าใบปิดหรืออะไรปิดเนี่ยก็ต้องปล่อยไปตามสภาพของเขา
ผู้อำนวยการแขวงการทางสมุทรสาครบอกว่า จังหวัดสมุทรสาครนับเป็นศูนย์กลางอาหารทะเลไทยจากทั่วประเทศ ทำให้รถขนส่งใช้เส้นทางถนนพระราม 2เป็นหลัก ถนนจึงเกิดความทรุดโทรมมากขึ้น รวมถึงมีปัญหาถนนลื่น
เราเคยมาตรวจสอบเหมือนกันว่าถนนที่มีน้ำเมือกปลาเนี่ยมีค่าความฝืดเท่าไหร่นะครับที่เราตรวจสอบปรากฏว่า ค่าความฝืดของถนนที่มีเมือกปลาเนี่ยก็ต่ำแต่จริงๆก็ยังไม่ได้ต่ำกว่าค่าที่เราใช้ในการออกแบบนะครับเพียงแต่ว่ามันทำให้ผู้ขับขี่ขับแล้วเนี่ยมันค่อนข้างลื่นแล้วนะครับ
ตามพระราชบัญญัติรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบเรียบร้อยของบ้านเมืองระบุว่า เจ้าของรถบรรทุกจะต้องป้องกันไม่ให้สิ่งของตกหล่นลงบนถนนระหว่างใช้รถ รวมทั้งป้องกันไม่ให้น้ำรั่วไหลลงบนถนน หากพบผู้กระทำผิดจะปรับเป็นเงิน 10,000 บาท ควบคู่ไปกับมาตรการตรวจจับที่เข้มงวด เจ้าหน้าที่เชื่อว่าจะทำให้อุบัติเหตุบนถนนพระราม 2ช่วงตลาดทะเลไทยลดลง นิชาพัฒน์ อินทรกล่อม ข่าวจริงสปริงนิว รายงาน